มาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคน ได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยินไหมครับ จำผมได้ไหมครับพี่โน่โอ้โห จำได้ดิทำไมจำไม่ได้อ่ะ หืม ทำไมจำไม่ได้ โอเคพี่ เออ ไม่เล่นเกมไงไม่นอนหรอ4 ทุ่มมานะ คนดูไปไหนหมด มันเกิดสงครามเขาก็ไปแบบว่าไปหลบหรือเปล่า ยังไม่พร้อมมาอย่างเงี้ยครับ คนก็ประมาณนี้ ช่วงนี้เกิดสงครามก็ต้อง ค่อยๆดูไปแล้วกันนะ วู่วามมากมิจี้ วันนี้วันเกิดแม่ผมครับเลยยังไม่นอนโอ้ Happy Birthday คุณแม่ด้วยนะ แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณแม่ล่ะรู้ไหม ได้ยินไหม ได้ยินไหม พี่มาทานอาหาร ที่เพิ่งออกกำลังกายเสร็จ เก่งมาก รูปหล่อ ดูดิ ที่มาทานข้าวกันหรือยัง ทานข้าวกันหรือยัง ดีมากดีมาก เอ้ยพี่ก็รู้สึก ต้องทำอะไรใหม่หลายอย่าง เหนื่อยเหมือนกันนะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะ เหนื่อย เหนื่อยจัง พี่อยู่หนองคายใช่ไหมครับใช่ครับ พี่อยู่จังหวัดศรีสะเกษไม่ใช่ครับ อืม อ่า อยากคุยด้วยจัง YouTube ไม่แบบโทรหาไหม เราอยู่ชลบุรีโอ้ยินดีมากเลย พี่เคยเป็นทหารอยู่ชลบุรีสัตหีบอยู่นะ พี่ไปเป็นทหารเรือ อยู่ที่สัตหีบ ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกไปหาหรือเปล่าเกิดสงครามแล้ว น้องๆทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยนะรู้ไหม ผมอยู่นครปฐมชอบดูพี่มากเลยโอ้โหขอบคุณมากเลยครับน้อง เดี๋ยวสักหน่อยพี่จะทำเตรียมตัวนะวันนี้พี่ยังมาคุยดีๆแบบว่าชีวิตปกติ ก็วันนี้ก็ดึกแล้วนะอาบน้ำแปรงฟันอะไรกันหรือยัง วันนี้ลองมากินอาหารใต้ดูบ้าง ไม่อยากล้อชื่อพ่อแม่พี่เลยมันดูไม่มีมารยาทถูกต้องครับน้องเบียร์ พี่อยู่ตำบลอะไรครับ โอ้โหพี่อยู่อำเภอเมือง แมวแมวแมว แมวแมว อยากเห็นพี่ตัวจริงเหรอตัวจริงก็เหมือนในรูปนี่ไง ตัวจริงก็เหมือนกันเลย ดึกแล้วก็เงี้ย เฮ้ยเหนื่อยจัง พี่อยู่ตำบลในเมืองครับ ที่นครปฐมพระสวยนะ เวลามีงานโอ้ ไปเที่ยวนครปฐมดีไหม เดี๋ยวพี่ไปไลฟ์ใน TikTok ก่อนไปเจอกันใน TikTok นะเว้ย เจอกันใน TikTok นะ